สวัสดีค่ะ เจอกับครูทิพย์ในช่วงพักกลางวันที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้เรากำลังคิดเมนูเด็ดในช่วงพักกลางวัน เพื่อเป็นการเสริมเพิ่มเติมความอร่อยค่ะ ตอนนี้เด็กกำลังเข้าแถวรับประทานอาหารกลางวันนะคะ มีคุณครูสี่ท่านกำลังให้บริการค่ะ แต่อีกสองท่านกำลังทำก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บนี้เราตั้งชื่อว่าก๋วยจั๊บสูตรคอสอสามค่ะ น้ำกำลังจะเดือดแล้วนะคะ น้ำเปล่าบวกกับซุปก้อนค่ะ ตามกันดูนะคะ เดือดปุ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 ดแล้วค่ะ มีส่วนผสมอะไรนั้นหรือเครื่องเคียงที่เราจะเตรียมไว้ มีอะไรเอ่ย นี่นะคะ ชิ้นแรกก็คือ หอมสดค่ะ และต่อมา หอมเจียวค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ยังไม่อีกนะคะ ยังเตรียมไม่เสร็จนี่ หมูบดค่ะ แล้วก็หมูยอค่ะ หันกลับมาที่หม้อของเรานะคะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะ น้ำซุปก้อนนะคะ บวกกับเกลือนิดหน่อย ซอสนิดหน่อย น้ำปลานิดๆนะคะ ได้ที่ได้ทางแล้วเอาหมูบดลงไปสูตรนี้ไม่ต้องทำเป็นก้อนสวยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนเข้าไปเลย คนเข้าไปเลย เพราะว่าสูตรของเราไม่เหมือนใคร มีเวลาจำกัดในการทำกับข้าว และเวลาจำกัดในการกินนะคะ ในการรับประทาน เราจะต้องใช้เวลา ตอนนี้เราก็แบ่งเวลาส่วนหนึ่งตักอาหารให้เด็กอยู่นะคะ เราต้องทำเวลาค่ะ หมูยอลงไปเลยค่ะ หมูยอลงไปแล้ว หมูยอลงไปแล้ว รอสักพักนะคะ ให้น้ำเดือดขึ้นอีก ให้น้ำเดือดขึ้นอีกนะคะ ตอนในช่วงนี้นะ อยากจะใส่เพิ่มซอสเข้าไปอีกก็ได้ เพิ่มเกลือเข้าไปก็ได้ น้ำปลาก็ได้นะคะ ไม่ชอบน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรนะคะ ในขณะที่เรากำลังรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็มองหาอะไรทุกสิ่งอย่างในตู้เย็นที่พอที่จะมาเป็นส่วนเพิ่มเติมได้อีก ตามชอบใจของเรานะคะ มองไปมีอะไร อ้อ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราไปล้างเส้นก๋วยจั๊บรอดีกว่านะคะ และเครื่องเคียงอื่นๆที่เรามี เรามีพริกไทยป่น เดี๋ยวเราก็จะเอามาโชว์นะคะ เรามีพริกป่นเราก็จะเอามาโชว์ มีน้ำส้มสายชูก็จะเอามานะคะ เบายากเนาะ น้ำส้มสายชู <laughs> เป็นยังไงคะคุณครูที่บริการเด็กอยู่ข้างนอกนะคะ เรียบร้อยดีหรือเปล่า นี่ก็ขนมเพิ่มพลังอีกชนิดหนึ่งนะคะ ขนมไข่เหี่ย อ่า น้ำเดือดดีแล้วค่ะ วันนี้เราจะกินเมนูอร่อยอร่อยนะคะ ขนมเมื่อสักครู่นี้อภินันทนาการจากคุณยายนะคะ ที่เป็นคุณแม่ของคุณครูที่สายชั้นของเรานะคะ เหลือจากตักบาตรท่านก็มีมาฝากพวกเราเกือบแทบทุกวันเลยค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีพลานามัยสมบูรณ์ อยู่เป็นร่มโพร่มทองของลูกหลานตลอดไปค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่อะไรเอ่ยดีคะ ใส่อะไรเอ่ยดี โอ้ นี่มาโชว์นะคะ มีมะนาว นี่หอมสดโชว์ไปแล้ว กระเทียมเจียวก็โชว์ไปแล้ว หอมเจียวก็โชว์ไปแล้ว ไข่อีกสองฟองค่ะ อ่า และก็ยังตามมาติดๆ นี่ก็คือพริกป่นนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยตามความชอบนะคะ รอ อ่ะ มีอะไรเอ่ย มีอะไรมาโชว์อีก ไม่มีย้อนกลับมาดูที่หม้อของเราเดือดปุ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 ด ฟอง ขี้ปวก ขี้ปวกเกิดขึ้นนี่ เดี๋ยวก็จะตักออกอยู่นะคะ ขี้ต้มปวกบ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นขี้ต้มปวก <laughs> ตักฟองที่อาจจะเป็นพวกน้ำมัน นี่แหละค่ะ ก็ตักออก ก็ตักออก แต่เอาเส้นลงไปก่อนนะคะ ถ้าสูตรครูทิพย์ไม่ตักนะคะ ชอบแบบนี้ แต่น้องก็อาจจะตักออกนิดหน่อยนะคะ เป็นพวกที่เราไม่อยากจะกินพวกไขมันอะไรต่างๆนะคะ ก็จะตักออก บางคนก็ไม่ตัก อย่างครูทิพย์ก็ไม่ตักเช่นกัน เนี่ย มักยองอยู่เด้น้องเฮา ตักออกแล้วนิดนึง ไม่ตักเยอะ เพราะว่าพี่ทิพย์ไม่ชอบ <laughs> ตักออกแล้วค่ะนิดหน่อย เชื่อหรือไม่ว่าเส้นก๋วยจั๊บนี่เหลือจากที่ทำกินเมื่อวานนะคะ แค่หนึ่งกิโล เมื่อวานก็อิ่มแป้ไปหกท่าน คุณครูทั้งหกท่านกินอิ่มแปร่นะคะ ก็เศษสลอวันนี้มาทำอีก เคาะไข่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไข่มาใส่ลงไป ขอเวลาสักนิดนึง อ่ะ เอาลูกเดียวก็ได้ ลูกเมื่อกี้มันไม่ใช่ไข่สดนะคะ มันเป็นไข่ต้มค่ะ <laughs> เป็นไข่ต้ม ก็เลยต้องเคาะออกใหม่นะคะ เทใส่ถ้วยก่อน เอามาเทลง เนี่ย ให้ดู นี่ มันเป็นสูตรค่ะ นี่สูตร สูตรก๋วยจั๊บ สูตรคศสามนะคะ มันก็จะพิลึกกึกกือ ไม่เหมือนก๋วยจั๊บธรรมดาเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ชั้นสามนะคะ ในช่วงเวลาพักกลางวันน้อยนิด หนึ่งชั่วโมงเบรกพัก แต่ต้องตักข้าวให้เด็กไปไม่ต่ำกว่า สามสิบ กว่านาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มเอาห่อข้าวมาวางกันบนโต๊ะ มีอะไรก็ ทำกินเดิมเราจะห่อเป็นของใครของมันมามาแชร์กันทานนะคะ แต่ต่อมาหม้อก็มากระทะก็มาถ้วยก็มา ที่ล้างถ้วยล้างจานก็มาอ้าวเติมเกลือเลยจ้าเติมได้เลยค่ะ เติมลงไปอีก ขนาดไม่ชิมก็เติมได้เติมดีนะคะ แล้วตอนนี้คนคนคนอย่าให้โดนไข่แตกนะ อ่าเห็นไหม ได้หม้อใหญ่อยู่นะคะนี่ พร้อมเลยนะคะ เส้นสุกแล้ว อ่า ใส่ หอมเจียวลงไป กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็ตามด้วย หอมสดนะคะ มี มี ต้นหอม มีอะไรล่ะ ดูไม่ออก มีหอมอะไร สารพัดหอมนะคะ ที่อยู่ในตู้ <laughs> ชีหอม อืม สารพัดน่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยลองดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน
นี่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ
นะอันนี้เราจะชอบหอม เราชอบใส่หอมเจียว
ใส่คนนี้หอมเยอะ
แล้วก็ใส่พริก
กระเทียมเจียวเยอะ แล้วก็ใส่พริก
ใส่พริกเยอะๆอืม
เยอะๆนะคะ มะนาวไหม
บีบมะนาวลงด้วย
อ่า มะนาวด้วย เอาคนดูสิคะ เผ็ดไหม อีกคุณครูท่านหนึ่งจะเป็นน้ำส้มนะคะ
เอาใส่ถุงฟัง
สีสันน่ารับประทานมาก
อาปากเถอะ
อ้าม
คนนี้วัยรุ่น จับ
คนนี้จะคนนี้จะจ้าบหน่อยนะคะ
คุณครูท่านนี้
คนนี้นะคะ
เป็นคุณครูจากภาคกลางค่ะ ไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะกทมค่ะ
อ่า
กทมค่ะต้องต้องให้ถึงเครื่องนะคะ
พอประมาณ
เสร็จแล้วก็ต้องพริกไทยเหรอคะ
อ่า
ไหนคะมันต้องพริกไทย
อ่าพริกไทย พริกไทย
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ โอ้พริกไทยเสร็จแล้ว
พริกไทยเสร็จแล้วพริกป่น
ก็ต้องพริกนะคะพริกป่นก็ต้องเป็นพริก พริกแบบไอ้นี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ มันถึงจะแซ่บค่ะ
นิดเดียวนะคะนี่
ใส่ไม่เยอะค่ะ
<laughs> ใส่นิดเดียว
แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป นิดหนึ่ง
น้ำปลา
แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่แล้วกระเทียม
น้ำตาลทรายอีก
เป็นของเรา
มีสูตรใครสูตรมันนะคะ
สูตรใครสูตรมันค่ะนี่น้ำตาลทรายมันเม็ดใหญ่นะคะ
ต่อไปน้ำส้ม น้ำส้มล่ะ
นี่ต้องน้ำส้มสายกู <laughs> สายชู
สายกู
สายฟู
น้ำส้มสายกู สายชู
ค่ะใส่สายนี้นะคะ
เอ่อ
วาย แล้วพริก
แล้วก็พอค่ะก็คน
เสีย
คนดูสีนะคะ
คนคน
รอดูสี
น่ากินค่ะ
เออ
แล้วก็ชิม
อือ อร่อย
เยี่ยม อันนี้นะ โอ้ย ทำขายได้นะคะ นี่ทำขายได้
อร่อย